อัปเดตล่าสุดประกาศเตือน 11 ธันวาคม 2568 จนถึง 16 ธันวาคม บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักมาก โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีฝนตกบางพื้นที่ เนื่องจากมีแนวปะทะอากาศ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็น ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมรับมือหนาวหนักจะเกิดขึ้นอีกครั้ง รายละเอียดจะเป็นเช่นไรติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้วันที่ 11 ธันวาคมค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรกและภาคใต้ตอนล่างมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสจะมีฝนฟ้าคะนองค่ำคืนวันนี้ 11 ไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งจากแนวปะทะอากาศมวลอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้นประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือช่วงประมาณวันที่ 12 ธันวาคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับอิทธิพลปัจจัยหนาวเย็นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกลักษณะคล้ายงูเลื้อยพัดผ่านจากเทือกเขาหิมาลัยและขั้วโลกเหนือย้อยลงมาจนถึงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหลังจากนั้นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน2ปัจจัยจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมอากาศจะหนาวจนถึงหนาวจัดบริเวณตอนบนของไทยยอดดอยและยอดภูอาจมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นตั้งแต่ 13 ธันวาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกกำลังแรงเริ่มเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมและเคลื่อนตัวต่ำลงลึกลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบนสำหรับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในครั้งนี้พี่น้องบริเวณภาคใต้อาจมีอากาศหนาวเย็นไปเยือนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 21 ธันวาคม กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับล่าสุดในช่วง 17 นาฬิกาของวันที่ 11 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาเป็นฉบับที่ 2 ผลกระทบมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่ภาคใต้คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย 11-16 ธันวาคมตั้งแต่วันที่ 11-13 ธันวาคมบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีสัญญาณฝนตกหนักหลายพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลโดยมีฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสซึ่งครั้งนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างและเคลื่อนผ่านที่ปลายแหลมยวนอ่าวไทยรวมทั้งภาคใต้เป็นเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนผ่านตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสจึงได้รับผลกระทบในครั้งนี้ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและที่สำคัญคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอาจจะมีคลื่นสูงเกินกว่า3เมตรสำหรับบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ 14 จนถึง 16 ธันวาคมภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะและตกต่อเนื่องในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลบริเวณดังกล่าวจะเป็นเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านค่ะ คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทั้งอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงเกินกว่า 2 เมตรค่ะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก F4 ภาคใต้ค่ะและอาจมีฝนสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่อ่อนไหวพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะพี่น้องชาวเรือทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังไว้ด้วยค่ะทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยจึงมีลักษณะของอากาศค่อนข้างแปรปรวนมีฝนฟ้าคะนองระยะนี้ 11 ไปจนถึง 13 ธันวาคมหลังจากนั้นจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสเดิมอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียสช่วงเช้าไปอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสจนถึง 12 องศาเซลเซียสได้ค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยเตรียมเสื้อกันหนาวกันได้เลยค่ะลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้มีโอกาสเกิดฝนโปรยฝนกระจายตัวจนถึงภาคเหนือ ภาคเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-3 องศาเซลเซียสเกิดฝนได้10%ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-22 องศาเซลเซียส และสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 6-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย อีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนได้10%ของพื้นที่ค่ะ คาดว่าจะมีฝนที่บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ และจังหวัดเลย อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 19-22 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 28-33 องศาเซลเซียส บนยอดภูเป็นอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 11-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศจะเย็นในช่วงเช้าค่ะ และอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย อีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยเกิดฝน20%ของพื้นที่ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-25 องศาเซลเซียส และสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด ส่งกำลังใจให้รั้วของชาติทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกดูแลสุขภาพกันด้วย ฝนตกด้วย อยู่ชายแดนด้วยค่ะ ส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องทุกท่าน FC อยู่บริเวณชายแดนของไทยทั้งภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอากาศเย็นในช่วงเช้า ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นส่วนตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองถึง70%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักได้หลายพื้นที่ด้วยกัน และมีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วย ได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส และสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ได้แก่ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนประมาณ30%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้มีฝนเกิดขึ้นและมีอากาศหนาวเย็น ฝนปะทะกับความหนาวเย็นจะทำให้ร่างกายอาจปรับตัวไม่ทันค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ำวันนี้ค่ะ บริเวณสปป.ลาวตอนบนไซยบุรี หลวงพระบางจะมีฝนเกิดขึ้นในวันนี้จากทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน บริเวณภาคเหนือ ช่วงค่ำวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาอาจมีฝนปลอยเป็นฝนเล็กน้อย ที่อำเภอบ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ฝั่งตะวันออกใกล้กับสปป.ลาว ส่วนพิษณุโลกจะมีฝนที่ชาติตรการวัดโบสถ์และนครไทย พิจิตรจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอสากเหล็ก อำเภอวังทรายพูน เพชรบูรณ์จะมีฝนที่ลมเก่า ลมสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ช่วงเช้าของวันที่ 12 ธันวาคมบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อย โดยเฉพาะในจังหวัดน่าน อำเภอท่าวังผา อำเภอสองแคว อำเภอเชียงกลาง อำเภอเมืองน่าน อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภอเมืองพะเยา อำเภอจุน อำเภอภูกามยาว อำเภอแจ้ห่ม อำเภอเมืองลำปาง อำเภอแม่เมาะ อำเภองาว อำเภอลี้ จังหวัดลำปาง ลำพูน ตาก อำเภอสามเงาจะมีฝนเล็กน้อย ส่วนพิษณุโลกตอนล่าง ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าจะมีฝนตกที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิจิตร อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมือง อำเภอวังทรายพูน อำเภอสามงาม วชิระบารมี ส่วนพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก วังทอง จะมีฝนในช่วงเช้าด้วยค่ะ กำแพงเพชรจะมีฝนที่พลานกระต่าย ลานกระบือ อำเภอเมืองกำแพงเพชร โกสัมพีนคร ไทรงาม อำเภอคลองขลุง ขานุวรักษ์บุรีค่ะ ภาคกลางตอนบน เขตติดกับจังหวัดกำแพงเพชร จะมีฝนได้แก่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานี อำเภอสว่างอารมณ์ทับทันลานสักค่ะ บริเวณภาคเหนือในวันที่ 12 ธันวาคมจะมีฝนปลอยเกิดขึ้น ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หล่มเก่า เขาค้อ อำเภอหนองไผ่ชนแดน วังโป่ง จังหวัดพิจิตร อำเภอเมือง สากเหล็ก วังทรายพูน ตะพานหินทับคล้อ ดงเจริญ บางมูนา ฝนจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วังโป่ง เตรียมรับมือด้วยค่ะ และภาคกลางตอนบนคือนครสวรรค์ในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนที่อำเภอหนองบัว ชุมแสง ท่าตะโก ไผ่สาลีค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้จะมีฝนที่จังหวัดเลยได้แก่อำเภอปากชม ภูเรือ ด่านซ้าย นาแห้ว เชียงคาน ใกล้กับสปป.ลาวค่ะ ส่วนวันที่ 12 ธันวาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สีชมพู ภูผาม่าน จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดเลย อำเภอด่านซ้าย นาแห้ว ภูเรือ ภูกระดึง วังสะพุง จังหวัดหนองบัวลำพู โนนสัง ศรีบุญเรือง ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือพรุ่งนี้วันที่ 12 จะมีฝนที่อำเภอเสริงสาง คอนบุรี ปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอนางรอง หนองกี่ปะคำ โนนดินแดง บ้านกรวด นางรอง หนองหง นครราชสีมา ช่วงสายจะมีฝนตกหนักบางแห่งที่พระทองคำ ด่านขุนทด สีคิ้ว ปากช่องค่ะ และคาดว่าปักธงชัย อำเภอเมืองโนนไทยจะมีฝนด้วย รวมทั้งจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ 12 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ และเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำภาคกลาง ช่วงวันนี้ค่ำคืนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าของวันที่ 12 ธันวาคมใกล้กับแนวชายฝั่งและด้านหน้าเทือกเขาเช่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีจะมีฝนเกิดขึ้น อุทัยธานีอำเภอลานสัก จังหวัดนครสวรรค์อำเภอบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวอำเภอเมืองนครสวรรค์ใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนที่สมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรี ราชบุรี ปากท่ออำเภอเมืองฝนจะตกในช่วงเช้าของวันที่ 12 สำหรับภาคกลางค่ะพี่น้องที่อยู่ใกล้กับแนวชายฝั่งของภาคกลางพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีอ่างทองกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนในช่วงเช้าส่วนช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 12 จะเป็นฝนปล่อยค่ะ ภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้จะมีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วช่วงวันพรุ่งนี้ประมาณ 4 นาฬิกาจะมีฝนที่อำเภอเมืองสระแก้ววัฒนานครอรัญญประเทศวังสมบูรณ์วังน้ำเย็นเขาฉกรรจ์คลองหาดเตรียมรับมือส่วนที่ชลบุรีศรีราชาบางละมุงสัตหีบจังหวัดระยองอำเภอบ้านฉางบ้านค่ายอำเภอนิคมพัฒนาปลวกแดงจันทบุรีและตราดจะมีฝนปล่อยในช่วงเช้าค่ะช่วงบ่ายของวันที่ 12 ภาคตะวันออกจะมีฝนที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีสระแก้วและตราดค่ะ ภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ 19 นาฬิกาจะมีฝนได้เล็กน้อยที่ท่าชนะชัยยาวิภาวดีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์เกาะสมุยพระแสงชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสิชนขนอมท่าสาราพิปูนนพิตำพรหมคีรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชลานสกาทุ่งใหญ่บางขันจังหวัดพังงากระโปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาทับปุดตะกั่วทุ่งจังหวัดกระบี่เขาพนมปลายพญาอ่าวลึกอำเภอเมืองกระบี่คลองท่อมเกาะลันตาจังหวัดพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงเขาชัยสนตะโหมดกงหลา ฝนเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนวันนี้จะมีฝนโปรยใกล้กับแนวชายฝั่งประมาณ0 นาฬิกาที่จังหวัดชุมพรได้แก่อำเภอเมืองปะทิวท่าแซะหลังสวนทุ่งตะโกละแมส่วนสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเกาะพะงันท่าชนะกาญจนดิษฐ์อำเภอดอนสักนครศรีธรรมราชสิชนขนอมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปากพนังเชียรใหญ่หัวไทรจังหวัดสงขลาเช้าวันที่ 12 จะมีฝนที่ระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครอำเภอเมืองสงขลาปัตตานีมีฝนโปรยที่อำเภอเมืองหนองจิกยะรังโคกโพ ช่วงสายๆของวันที่ 12 จนถึงช่วงบ่ายฝนจะเริ่มกระจายตัวผ่านบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสเตรียมรับมือในวันพรุ่งนี้วันที่ 12 หย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางและจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยได้แก่ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช 12 ไปจนถึง 13 ธันวาคมส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนได้ก่อนที่จะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมช่วงประมาณวันที่ 13-14 ธันวาคมมีฝนโปรยเกิดขึ้นที่ภาคเหนือและมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่องจนถึงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมค่ะมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงประมาณวันที่ 17 ธันวาคมหลังจากนั้นจะเป็นมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ 18 จนถึงประมาณวันที่ 22 ธันวาคมในวันที่ 23 ธันวาคมมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงและมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกช่วงประมาณวันที่ 25-26 ธันวาคมค่ะหนาวเย็นจะกลับมาอีกครั้งเป็นระลอกในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ